หืม หุยตักไข่เลยอ่ะ
ตักไข่ให้ก่อน
ให้กินไข่เลยอ่ะ
รักเธอให้กินไข่
ใช่
โอ้ยตายแล้ว so sweet เป็นแฟนกันตักไข่ให้กันตักข้าวให้กันงงงิงงงงิง
โอ้ย
ยังไม่ใช่แฟนค่ะ
อุ้ย
ยังไม่ใช่แฟน
ยังไม่ใช่แฟนค่ะ ไม่ใช่แฟนก็ไม่ใช่แฟนดิแต่ว่าเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ตอนที่มึงอยู่กันสองคนน่ะมึงเรียกกันว่าอะไรนะเรียกอีกครั้งดิเพราะว่าอีเจมันกลับมาไม่ทันฟังมึงเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่าอะไรอ่ะอยากให้อีเจมันฟังด้วยอ่ะ
ฟด
ฟดอะไรอ่ะ
เห็นไหมกูว่าแล้วว่ามึงต้องงง เดี๋ยวกูจะพูดให้ก็แล้วกันฟดก็คือฟดในอนาคตหรือว่าแฟนในอนาคตยังไงล่ะจ๊ะ
โอ้ my god อีตั้มมันมีมุมนี้ด้วยเหรอเนี่ย
นั่นน่ะดิ
นี่คุณเป็นหวาย อย่าใจแข็งนานนะคะเพราะว่าถ้าเป็นคุณเป็นออยเนี่ยกินข้าวเสร็จนี่ลากกันเข้าไปกินในห้องต่อแล้วนะคะเนี่ย
โอ้ยเจมึงก็พูดเกินไปป้า กูยังไม่ได้กินเลย
เอากินเลยกินเลยกินเลย
ขอลองกินแกงจืดกันดีกว่า
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โอ้ย
ยังไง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 
โอ้ยอร่อยขึ้นสมองเลยนะเจ้า
ตายแล้วตายแล้ว
ตามทำไมวันนี้มึงทำแกงจืดอร่อยมากวะ
ก็แหม่เมืองแกงจืดวันนี้อีตั้มมันทำอ่ะไม่ใส่ผงชูรสนะเมืองแต่ว่าอีตั้มอ่ะมันใส่ใจจ้า ใส่ใจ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 ลงไปใส่ใจลงไปให้อร่อย
ฮัลโหลค่ะ คุณนุ่นเหรอคะ อ๋อให้เอิงส่งแบบรองเท้าให้ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเอิงกลับไปส่งให้เลยค่ะ ทุกคนทานกันไปเลยนะเดี๋ยวไปส่งแบบให้ลูกค้าก่อนอะ
โอ้ย
รีบมานะ
เอ
เดี๋ยวแกงจืดมันจะเย็น
อ ไปแล้วน่าชื่อดกตรมมากเลยอะค่ะ
อะไร
มึงเห็นไหม <laughs> อีส้มจี๊ดเนี่ยเจอแกงจืดใส่ใจเข้าไปจี๊ดที่ใจเลยสิคะ
นี่สองชั่วครับปกติกินอะไรเป็นอาหารครับเนี่ยถึงได้ชั่วได้ขนาดนี้เนี่ย
กินข้าวเหมือนมึงนี่แหละแต่เผอิญว่าสารอาหารกูไปถึงสมองได้เร็วกว่ามึงก็เลยฉลาดกว่าหรือที่ง่ายๆว่ากูด่ามึงว่าไอ้โง่
ไม่ ไม่ เราจะไม่จี๊ด เราบอกทุกคนไปแล้วไงว่าเราไม่ได้รู้สึกอะไร โอ๊ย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 
อุ้ย
อุ้ย ไปแล้วนี่ หลบมาเล่น MV คนเดียวที่นี่หรอ
เออนั่นน่ะสิงั้นนะขอพวกพี่สองคนน่ะอยู่ดูเพิ่มยอดวิวให้เธอก็แล้วกันนะจ๊ะ
แล้วนี่คุณเบิร์ตออยกับพี่ชีต้ามีธุระอะไรเหรอคะ
ก็ไม่ได้มีหรอกนะแค่อยากจะเข้ามาดูศพของคนปากเก่งก็เท่านั้นเองแหละ อีเจมึงจำได้ป่ะเมื่อเช้าว่าใครพูดไปว่าดูปากของเอิงนะคะไม่จีดค่ะจบนะ นี่ถ้าเกิดว่าจบจริงอะเราจะหนีมาอยู่คนเดียวเหรอจ๊ะ
ใช่นี่ถ้าไม่จี๊ดอะก็บอกมาสิว่าไม่จี๊ดถ้าเจ็บจี๊ดก็บอกมาเลยค่ะว่าเจ็บจี๊ดจี๊ด
ใช่นี่ถ้าเกิดว่าตัดใจไม่ได้ก็บอกมาเลยค่ะว่าตัดใจไม่ได้ไม่ใช่ว่าทำปากเก่งแบบนี้เว้ย่
ใช
เฮ้ย
เอิงยังตัดใจจากนายตั้มไม่ได้ แล้วคุณเบิร์ตออยกับพี่ชีต้าต้องการอะไรจากเอิงคะ มีใครบ้างคะที่เลิกกันแล้วแล้วตัดใจกันได้เลยอะ คิดว่าเอิงไม่อยากทำเหรอคะ ถ้าเกิดตัดใจมันง่ายเหมือนปิดสวิตช์อะเอิงก็ทำไปนานแล้ว แต่นี่หัวใจมันไม่มีสวิตช์ไง แล้วพวกพี่คิดว่าเอิงไม่พยายามเหรอ แทนที่พวกพี่จะให้กำลังใจเอิงอะมาขยี้เอิงเพื่อ
สวัสดีครับ ผมบี้สุกฤษฎิ์เองนะครับ แนะนิดหนึ่งเผื่อใครจะจำไม่ได้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวัน 31 นะครับ จะได้ไม่พลาดละครดีซิทคอมสนุก รายการโดนใจครับ